เผ็ดมันส์บันเทิง
โอ้ยตอนนี้นะที่นาก็จะบอกว่าไอ้พวกมิจฉาชีพนะ เยอะมากแล้วมาในหลายรูปแบบเมื่อไม่กี่วันมานี้เนี่ยจำได้ไหมที่
ค่ะ อืม
ธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็ธนาคารหลาย ๆ แห่ง
อืม
หยุดให้บริการออนไลน์
เพราะว่าเงินมันเด้งหายทีละสามสิบเจ็ดบาท
สามสิบสี่ บ้าง สามสิบเจ็ด บ้าง
อืม
ซึ่งยอดพวกนี้มันไม่ต้องใส่ โอ ที พี คือมันไม่ต้องการยืนยันจากมือถือโดยปกติเวลาเราจะซื้ออะไรที่ยอดมันเยอะมันจะส่งรหัส
ค่ะ
โอ ที พี มาที่มือถือเราให้เรายืนยันถูกไหมทีนี้เนี่ยหลังล่าสุดเนี่ยเราก็เลยเอ๊ะ
ใช่
ไอ้พวกยอดสามสิบ สี่สิบเนี่ยมันไม่ต้องใส่
มันก็จะ ใช่ มันก็จะหักเลย
หักเลยแต่เวลามันมันทำกันนะมันทำกันเป็น ยี่สิบสามสิบ รายการรวมๆแล้วหลักหมื่น
อือหือ
แล้วคือสรุป หลายๆคนกังวลว่าเอ๊ะหรือธนาคารบ้านเรานั้นโดนแฮ็กหรือเปล่าซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะว่าไม่ใช่
ไม่ใช่การแฮ็กนะฮะ
ไม่ได้เป็นการแฮ็กเพราะถ้าแฮ็กเนี่ยมันจะสุ่มไม่ได้หรอกมันก็ต้องโดนกันหลายคนแต่อันเนี้ยโดนเฉพาะคนที่มีการซื้อของออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันแบบจ่ายตังค์อ่ะ
อืม ก็น่ากลัวเนาะ
มีอยู่สามแอปแล้วมันมีการดูดข้อมูลของเราไปผ่านการที่เราเนี่ยโอนโอนผ่านระบบนี้
อ๋อพี่ไม่เข้าใจอ่ะแพทพี่อยากถามอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าเวลาที่เราซื้อของออนไลน์คุณผู้ชมค่ะมันจะมีการให้กรอกรหัสบัตร
ค่ะ นั่นแหละ
แล้วให้กรอกเลขหลังบัตรเขาเอาข้อมูลตรงนี้ใช่ไหมแล้วนำไปใช้
นั่นแหละ ใช่ใช่ค่ะ นั่นแหละ
โหดเนาะ
คือก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้คนก็เริ่มไม่กล้าซื้อของออนไลน์อีกแล้วจากที่จะฟื้นฟื้นคือก็เลยกลายเป็นว่ามันจะมีอย่างร้านบางร้านเขาก็ให้โอนเข้าบัญชีเขาเลยแต่บางร้านเนี่ยจะให้เราโอนผ่านพวก
อืม
แอปพลิเคชันแบบนี้ที่ต้องให้เรากรอกข้อมูลเยอะแยะมากมาย
ค่ะ อ่า
กรอกทั้งรหัสบัตรเครดิตแล้วก็เลขหลังบัตรสุดท้ายไอ้ข้อมูลที่เรากรอกไปเนี่ยมีการดึงแล้วก็เนี่ยเอาไปทำอย่างนี้
คือบางทีมันก็ไม่ safety เนาะดังนั้นเวลาจะซื้อของหรือว่าทำธุรกรรมทางการเงินน่ะเราต้องดูด้วยนะคุณผู้ชมค่ะว่าร้านค้านั้นน่าเชื่อถือแค่ไหนนะฮะ
เนี่ยดูสิโดนกันเป็นแบบว่า
โอ
เห็นป้าเป็นย่อยๆสามสิบเจ็ดบาท
้
สามสิบสี่จุดสองศูนย์ บาท
และ
แต่โดนอย่างเงี้ยเยอะทีนี้เนี่ยคนที่รู้ตัวเนี่ยก็คือเหมือนแบบงงว่าฉันไปซื้ออะไรถ้าสมมติว่ามันเป็นยอดเยอะๆจริงๆโดยปกติอะทางธนาคารหรือมีการแจ้งเตือนเข้ามาเขาจะถามว่าเรามีการสั่งซื้อจริงหรือเปล่าถ้าเราไม่ได้มีการสั่งซื้อเขาบอกว่าเขาจะขออนุญาตไม่ตัด
อ่า ค่ะ
ไม่ตัดให้กับร้านนั้นนะ
อืม
แต่อันเนี้ย ดูดิซื้อเพชรในเกมราคาสามสิบเจ็ดบาท
ตอนนี้เขามีประเด็นกันอยู่ว่าถ้าเราใช้บัตรเครดิตระบบของบัตรเครดิตนะเป็นการเรียกเก็บเงินซึ่งธนาคารมีสิทธิ์ไม่จ่ายถ้าเหตุการณ์นั้นมันผิดปกติ
อืม ใช่ ใช่ธนาคารมีสิทธิ์ไม่จ่าย
แต่ถ้าเป็นบัตรเดบิตบัตรเดบิตคือบัตรที่เรามีเงินสดและเป็นบัตร เอ ที เอ็ม นะฮะ
ค่ะ
แล้วถ้าใช้เป็นระบบบัตรเดบิตมันจะตัดเงินเลยดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีมาตรการหรือว่าการควบคุมที่แน่นหนากว่านี้
ถูก
นะฮะ
เนาะ
อ่ะมาถึงเรื่องนี้บ้างนะฮะล่าสุดนะฮะดาราสาวนะฮะเบนซ์
ค่ะ
ปุณยาพร
ทำไมเส
นะนางเอกช่องแปดของเรานี่เองค่ะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดนะทำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมออกมาแล้วก็ขาย
ค่ะ อืม
ขายไปขายมามีคนมาซื้อค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ คนที่มาซื้อเนี่ยดันส่งสลิปปลอมมาให้
อืม
มาหลอกบริษัท นะฮะ เหลือเหรอคะเบนซ์ ปุณยาพรไม่เอาไว้ค่ะนะคะก็ไปที่โรงพักค่ะมีการแจ้งความดำเนินคดีนะฮะกับบุคคลที่ทุจริตในการสั่งสินค้ากับทางบริษัทแล้วเขาบอกว่าเพื่อไม่ให้บุคคลคนนี้นะฮะไปทำความเสียหายหรือพฤติกรรมแบบนี้กับคนอื่นอีกเขาบอกว่าเอาเรื่องถึงที่สุดเลยนะ
มันต้องอย่างนั้นเพราะตอนนี้มันกระจายตัวเป็นวงกว้างเลยนะพี่แอนนาเจอไหม
ค่ะ
คนละข้างแพทคนข้างๆหมายถึงว่าที่เป็นแม่ค้าออนไลน์อ่ะก็เจอเหมือนบางทีอ่ะเขาปักหมุดเพื่อให้โอนตามเลขที่บัญชีนี้มันจะเจออยู่สองอย่างคือ
อืมอืมอืม ค่ะ
เจอพวกมิจฉาชีพที่เข้าไปแล้วหลอกคนในไลน์หลอกคนในไลฟ์นั้นโดยการส่ง
บอกให้โอนเงิน
ส่งบัญชีตัวเองเข้าไปแทนทั้งๆที่เราปักหมุดไว้นะ
หลอกล่อว่าเป็นแอดมิน
กับอีกแบบหนึ่ง คือทำสลิปปลอม
ใช่
แล้วก็ส่งมาว่าเออโอนแล้ว
ใช่
อืม
คือเดี๋ยวนี้แม่ค้าออนไลน์นะถ้าอยู่ใน Facebook เขาใช้ระบบดูด
ใช
พอระบบดูด่เข้าไปใน inbox ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการ safety มากขึ้นแต่ในกรณีที่คุณดูการสั่งซื้อของทางออนไลน์เนี่ยแล้วมีคนทักไปบอกว่าโอนเงินเข้าบัญชีนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้อันนี้คือหลอกลวงนะฮะซะส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือหลอกลวงนะฮะ
อืม
ส่วนสลิปปลอมเนี่ยไม่ใช่เคสของเบนซ์ ปุณยาพรเป็นคนแรกนะ
นั่นน่ะสิ
จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นมาหลายต่อหลายเคสแล้วอ่ะเดี๋ยวไปฟังเบนซ์ดีกว่านะฮะว่าสรุปแล้วเรื่องนี้จะจัดการยังไงบ้างค่ะแล้วจับตัวคนร้ายได้หรือยัง
ค่ะ
เออตอนนี้ใช่ไหมคะก็คือคดีความเนี่ยเออส่งหมายศาลไปที่บ้านเขาแล้วค่ะแต่ว่าเบนน่ะกำลังติดตามอยู่ว่าเป็นยังไงบ้างแต่ช่วงนี้คือถ่ายละครก็จะต้องให้ เออพนักงานแหละช่วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอยู่ในขั้นตอนในการดำเนินคดีค่ะอืม
ทางคู่กรณีได้แบบมีติดต่อมาแบบคุยมา
เอ่อคือตอนนี้เป็นเป็นทางตำรวจอะค่ะจะต้องเป็นคุยคนคุยอยู่แล้วค่ะทางเราไม่ได้ไม่ได้คุยอยู่แล้วเราจะเราจะให้ตำรวจเป็นตัวกลางค่ะแล้วก็
ก็คือเราให้เจ้าหน้าที่จัดการ
เจ้าหน้าที่เป็นคนจัดการค่ะใช่ค่ะอืม
เออแล้วจะมีอะไรอัปเดตจากจากนี้ไหม
เออถ้าจะอัปเดตจริงๆอ่ะเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงนะคะว่าจะได้เงินคืนหรือเปล่าค่ะเพราะว่าเงินมันก็จำนวนเยอะอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าเราก็อาจจะพูดตรงเนี้ยไม่ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบเสียรูปคดีหรืออะไรต่างๆค่ะก็ให้เจ้าหน้าที่เป็นคนจัดการเรื่องทั้งหมดค่ะอืม
เรา แต่ตัวการอะไรเงี้ยช่วงระบงระบบเรารู้หมดแล้ว
เรารู้หมดแล้วค่ะเรารู้หมดแล้วว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนบ้านยังไงแล้วก็เป็นบัญชีจริงๆของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เรารู้ต้นเหตุ
เขาคงทำบ่อยอะแล้วก็เหมือนกับเขามีคดีติดตัวอยู่แล้วด้วยค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าพอเราเช็คอะเหมือนมันไม่มีใครแบบดำเนินคดีแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็เลยได้ใจอะเบนมีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะแต่ว่าครั้งเนี้ยเบนแบบไม่ได้จริงๆเพราะมันก็กว่าเราจะหาเงินได้แต่ละบาทมันเหนื่อยอะแล้วเบนมีความรู้สึกว่าคนที่ทำผิดก็ควรจะต้องได้รับโทษอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ยอมก็คือเราก็จะดำเนินการแบบให้ถึงที่สุดค่ะก็คือมีทางเจ้าหน้าที่ก็คือช่วยเราเยอะมากนะคะตรงนี้อื
จะบอกว่าเรื่องแบบนี้จริงๆแล้วจับตัวคนร้ายได้ง่ายมากเลยนะแต่คนส่วนใหญ่มักจะไม่ดำเนินคดีเพราะมองว่าเฮ้ยห้าร้อยพันหนึ่งช่างมันเถอะ
ใช่เงินหลักร้อยหลักพัน ขี้เกียจไปสถานีตำรวจ
สุดท้ายพอช่างมันเถอะปุ๊บ อืม
แต่จริงๆต้องทำ ต้องทำให้เป็นแบบไม่งั้นน่ะเขาก็จะไม่เข็ดไม่หลาบกันอย่างนี้แหละ
ถูกต้อง คุณผู้ชมรู้ไหมเวลาที่เราบอกว่าไม่เป็นไรช่างมันปล่อยเขาไปสุดท้ายแล้วการที่เราปล่อยเขาไปอ่ะเขาไม่ได้ปล่อยเราปล่อยเขาไปจริงแต่เขาไม่ได้ปล่อยคนอื่นนะเขาไปหลอกคนอื่นต่อ ดังนั้นเนี่ย่
ใช
ถ้าเจอเคสแบบนี้นะฮะแนะนำให้แจ้งความแล้วหาคนร้ายให้เจอขอชื่นชมนะวันก่อนเมียหลังนะฮะเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งนะฮะเขาเจอปลอมสลิปเขาบุกไปถึงบ้านเลยนะบุกไปถึงบ้านไม่พอแล้วบอกให้ขอโทษปู่ย่าตายายที่เลี้ยงดูมา
อืม ใช่ใช่ใช่ อ่า
คือน้องผู้หญิงคนที่ปลอมสลิปอ่ะคือดูแบบเอาง่ายๆเลยนะอยู่แบบต่างจังหวัดด้วย
อ่า
ดูแล้วไม่น่าจะเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์อะไรเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยดูแบบทำไมเขาเก่งขนาดนั้นในการปลอมสลิป
แล้วนางปลอมสลิปยังไงอ่ะ
แล้วปลอมสลิปแล้วสรุปบัญชีเนี่ยเขาเช็คยอดว่าสลิปเนี้ยเงินเข้าไหมพอเช็คปุ๊บเงินไม่เข้าตำรวจไปถึงที่เลยค่ะ
คือเดี๋ยวนี้อย่าอย่าคิดจะปลอมเลยเพราะเพราะเพราะอย่างอ่ะล่าสุดเนี้ย
ค่ะ
คนที่แพทไปไลฟ์ด้วยเขาก็บอกว่า ไม่ต้องหวังเลยนะพวกปลอมสลิปอะเพราะก่อนที่เขาจะส่งของอะเขาอะจะเอาเอาเอาสลิปที่คุณส่งมา
เช็คยอด เทียบเนาะ
คือเดี๋ยวนี้มันจะมีเวลาไงพี่แอนนา
ใช่
เช่นเวลาคุณจะออเดอร์หรือเวลาคุณบอกว่าโอนแล้วค่ะเขาจะถามเลยว่าโอนกี่โมง
ค่ะ
จริงๆ
ต้องตรงกันนะ
โอนกี่โมงเช่นแพทบอกว่าโอนแล้วค่ะเขาถามเขาจะถามเลยว่าโอนกี่โมงเช่นเราเราเราไม่รู้ว่าเราไม่ได้โอนจริงๆอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ สิบเก้าจุดศูนย์หก ซึ่งใน สิบเก้าจุดศูนย์หก อ่ะมันไม่มีชื่อแกเลย
อืม
โดน
แล้วแบบนี้ด้วยนะสมมุติว่า สิบเก้าจุดศูนย์หก ของแพทอ่ะมีคนโอนมาประมาณห้าสิบคนก็เช็คได้อีกว่าชื่ออะไรโอนมา
ใช่ ถูกต้อง
ดังนั้นนะฮะอย่าคิดว่าจะจับไม่ได้จับได้นะฮะดังนั้นใครที่คิดว่าทำอยู่หยุดดีกว่า
อย่าทำ อืม
อ่ะไปข่าวต่อเลยนะฮะกับไนกี้นะฮะล่าสุดแจงบอกว่า คุณแม่เนี่ยต้องงดอาหารเจแล้วนะ
อ้าวกินเจเดี๋ยวนี้เขาก็กินเจทำบุญกินเจกันไง
ก็ล่าสุดป่วยคุณแม่ของไนกี้เนี่ยเขาป่วยเพราะว่าทานเจนี่แหละ นะฮะ
หรอ
อ่ะ ทีมงานเพจมันเผ็ดมันส์บันเทิงนะฮะล่าสุดได้ไปถามไนกี้นะฮะเกี่ยวกับอาการของคุณแม่ค่ะไนกี้บอกว่าน่าจะเกิดจากความวุ่นกับการทำงานทำงานเยอะนะฮะคือที่บ้านน่ะทำธุรกิจขายแก๊สหุงต้มแล้วก็มีธุรกิจแถวห้องแถวให้เช่านะฮะทำงานเยอะด้วยจนแม่เนี่ยมีอาการเวียนหัวหรือความดันขึ้นนะฮะเขาเรียกว่ามีอาการเหมือนอาหารเป็นพิษจนถ่ายท้องนะฮะพอพาไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอบอกว่าต้องหยุดทานเจก่อน
อืม อ่า อ่าฮะ อยากรู้เหตุผลว่าทำไมถึงต้องโยงไปเกี่ยวกับอาหารเจเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
คุณหมอก็ถามนะครับว่าช่วงนั้นพอดีคุณแม่กินทานอาหารเจด้วยแล้วก็ไปทานนอกบ้านก็อาจจะเป็นไปได้ครับที่อาจจะโดนเขาเรียกว่าเหมือนอาหารเป็นพิษนะครับ ไม่รู้ว่าไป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 ตรงไหนมาอะไรเงี้ยครับอาหารเป็นพิษแล้วก็ทำให้คุณแม่แบบมีอาการเหมือนเหมือนถ่ายท้องด้วยอย่างเงี้ยครับครับมันก็เลยหลายๆอย่างเพราะว่า มีทั้งความดันมีทั้งถ่ายท้องมีทั้งอ่อนเพลียอย่างเงี้ยครับก็เลยก็เลยคุณหมอก็เลยสันนิษฐานว่าให้หยุดอาหารเจก่อนให้ออกเจไปเลยครับให้ทานเป็นข้าวต้มหมูสับอะไรเงี้ยครับครับ ตอนนั้นที่คุณแม่ก็มองหน้าว่าเอ้ยไม่อยากไม่อยากออกเจอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็เลยบอกว่าเออเราสามารถที่จะทำบุญได้หลายทางใช่ไหมครับ เราก็เลยบอกแม่ว่าออกเจดีกว่าแล้วก็เชื่อเชื่อปฏิบัติตามคุณหมอดีกว่าครับจะได้หายครับ
ตอนนี้คุณแม่ออกจากโรงพยาบาลแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าผมเป็นคนไปไปรับเองแล้วก็แล้วก็พาคุณแม่ไปรักษาโดยการฝังเข็มต่อด้วยอะไรเงี้ยครับก็คุณแม่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับแล้วก็ ก็เมื่อเมื่อวันนี้ครับวันนี้คุณแม่ก็เพิ่งได้ไปฉีดวัคซีนเข็มเข็มที่สองครับ ก็คืออาการอาการดีขึ้นเยอะแล้วพอกลับมาบ้านแล้วก็ได้พักพักอีกสักประมาณ สามสี่ วันอย่างเงี้ยครับแล้วก็แข็งแรงขึ้นก็เลยได้ได้เพิ่งไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองวันนี้ครับ
อ่ะมีข้อความจากทางบ้านมาบอกว่าขอให้คุณแม่คุณไนกี้หายไวๆนะฮะมีคนบอกว่าอาหารเจไม่น่าจะเกี่ยวนะฮะผมก็กินเจไปเมื่อวาน
อ่า คืออาจจะไปด้วยร่างกายของคุณแม่ด้วย ที่ตอนนี้อาจเราต้องยอมรับบางทีอาหารเจมันก็เป็นของทอด
ค่ะ อืม
ของอะไรซะส่วนใหญ่บางทีมันอาจจะมีแบบมันมันความมันหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยแล้วจริงๆแพทย์ก็ไม่ได้ว่าว่าอาหารเจนะอาจจะเป็นความสะอาดของแต่ละร้านของแต่ละพื้นที่ด้วยนะ
ค่ะ ใช่อาจจะเป็นเรื่องของความสะอาดมากกว่านะฮะ
อืม
โอ้ฟังแล้วก็แบบ ช่วงนี้มันมีแต่ข่าวแบบ
แต่นี่แต่แต่ว่าพี่ไนกี้เขาเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาแอสตราเซเนกาเข็มสอง
อืม ค่ะ
ล่าสุดเขาบอกว่า แพ้
โอ้ทำไมคนแพ้วัคซีน
อ๋อเขาแพ้เขาอะไรแอสตราเหรอซีโนแวคเหรอ
ซีโนแวคใช่ไหม
อ่ะเขาฉีดซีโนแวคเหรอ
แผลผื่นขึ้นใช่ไหมเป็นจุดแดงใช่ไหม
ทำไมแพ้ อ่ะ เขาบอกว่าเหมือนตุ๊กแกเลยตอนแรก
จะบอกว่าคนฉีดเข็มสองเนี่ยบางคนบอกว่าเข็มแรกไม่เป็นไรแต่ทำไมอยู่ดีๆเข็มสองเนี่ยมันมีอาการค่อนข้างเยอะนะฮะหลายคน
ซีโนแวคนะถ้าแอสตราเข้าใจได้แต่งงว่าซีโนแวคแพ้ขนาดนี้เลยเหรอ เพราะแพทอะฉีดซีโนแวค
อ๋อ
ไม่เป็นไรเลย
พี่ก็ไม่เป็นอะไรเลยพี่ฉีดแอสตรา
และไม่มีภูมิ
ฮะ
และไม่มีภูมิ
ไม่เป็นไรคือไม่มีภูมิด้วยเหรอ
แพทงงว่าคนที่ฉีดซีโนแวคอะที่เขาบอกภูมิร้อย
เธอไปตรวจมาแล้วเหรอ
ก็ที่ล่าสุดไงแปดสิบสาม
ร้อยแปดสามเยอะนะเธอ
อะไรอะ เยอะเหรอ
เยอะ
แปดสิบสามนี่เยอะแล้วเหรอฉันจะได้ภูมิใจ
เธอ ฉันเจอเพื่อนมาเพื่อนฉันไปฉีดมาล่าสุดอะไปอเมริกาฉีดจอห์นสันแอนจอห์นสัน
เป็นยังไงสิ
สี่สิบ
อ่ะโอเคฉันเยอะฉันจบ
แปดสิบสามเธอเยอะนะ
แล้วไม่มีอาการข้างเคียงอะไรเลย
อ๋อ
แต่คือตอนนี้แพทก็เอ๊ะตอนแรกซีโนแวคหรือแอสตราเพราะว่าแอสตราเนี่ย คนคนเอฟเฟกต์เยอะ
จะบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้เรื่องวัคซีนเนี่ยมีหลายคนที่ไม่ได้รับข่าวสารที่ถูกต้องแล้วก็ตีความอย่างเช่นไฟเซอร์เนี่ยนะฮะตอนนี้เชื่อไหมว่าเด็กไม่กล้าฉีดกันแล้วนะข่าวลือเยอะมาก
อืม อ่า อ่าใช
จ่นไม่รู้ว่าตอนนี้จะฉีดดีหรือไม่ฉีดดีแต่ดิฉันก็กล้าการันตีว่าฉีดเถอะฉีดอะไรก็ฉีดไปก่อนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
โอ้ยตอนนี้เขาฉีดกันเยอะแล้วค่ะตอนนี้เหลืออยู่แค่ยี่สิบสามล้านคนเองที่ยังไม่ได้ฉีด
ใช่เพราะถ้าไม่ได้ฉีดเวลาที่เราติดเชื้อโควิดมาเนี่ยอาการของโรคเนี่ยจะค่อนข้างรุนแรง
อืม
นะแล้วจะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยคนยังเสียชีวิตยังต่อเนื่องนะไม่ได้ว่าอยู่ดีๆแล้วแบบหายไปแล้วนะ
อืม
ยังมีหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบทุกวันนะฮะบางวันแตะร้อยนะ
โอ้
อ่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเบรกสักครู่เดียวกลับมาช่วงหน้ามีดราม่าอีกแล้วค่ะเพราะว่าพี่ฟลุ๊กเกิกพลเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ย
อืม
เหมือนมีคนดราม่าว่ารักลูกไม่เท่ากันอ่ะ
อ่าเรื่องนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกันช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
เผ็ดมันส์บันเทิง